อ่ะผมขอเบิกตัว guest ของเรานะครับคุณพีทจากวง OverMe นะครับโอ้โห อันนี้เป็นตัวละครลับของเรานะครับที่ ไปไหนก็จะเรียกออกมาเหมือนมนต์เรียกอสูรนะครับเวลาที่คนดูแบบว่าเฮ้ยวงนี้มันเล่นมันหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว นายจ้างดูเอ้ยคนดูมันยังไม่เฮเท่าไหร่เราก็จะดึงคนนี้ออกมานะครับ แค่เขาเปล่งเสียงคำเดียวคนเฮทั้งฮอลล์มาแล้วนะครับ ลองดูไหม ถ้าไม่ได้ก็กลับบ้านนะ ลองลองลองส่งเสียงทักทายสวัสดีครับแบบแบบชาวร็อก
สูงๆอะครับ
สูงสูงแบบเป้ไฮร็อกไงสวัสดีครับคนเฮแน่นอน ลองดูลองดู
สวัสดีครับ ผมหมดแรงครับ
มีแค่นี้เลยฮะโอเคกลับบ้านได้เลยนะฮะ แล้วน้องพีทนี่เป็นคนที่เสียงสูงมากนะครับวันนี้เราจะมาร้องเพลงของเขากันนะครับผมแชมป์เชิญครับ
เพราะเวลาที่ผ่านมา เธอได้ทำให้ชีวิตฉันมีคุณค่า แต่เมื่อเวลาได้เปลี่ยนไป ใจของเธอ ก็เริ่มห่างออกไปช้าๆ อยากจะมีบางครั้งจะบอกให้เธอไม่จากไปอยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจอยากจะย้ำรักเอาไว้อยากให้เธอเป็นฉันในที่สุดท้าย ฉัน ก็รู้สักวันต้องจบ ลง และชีวิตก็คงกลับไปเหมือนเก่า ยื้อฉันยื้อไม่ให้เธอจากไป จะฉุดรั้งเอาไว้ให้เธอไม่ไปจากเรา
น้องพีทจากวง OverMe ครับทุกคนชูมือให้เขาหน่อย เราทำตอนนี้เราร้องเพลงหล่อแล้วเราทำอะไรคนทำตามหมดชูมือขึ้นมา จับโบกหนึ่งสองทำตามน้องพีทครับ ก็โดนหวยแล้ว
จะมีหนึ่งฤดูทำให้ฉันนั้นรู้สึก คิดถึงคนหนึ่งคนจากคนนั้น เราพบกันและต้องไกลในวันที่ฝนพรำเช่นวันนี้ ฝน ตก ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่มฉ่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ขอฝากฝนช่วยให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ฉันหนาวเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมาหา เรารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า ทุกสิ่งที่สวยงามทุกความรู้สึกตอนนั้นที่ใกล้กันจากวันนี้ ยังเฝ้ารออยู่ที่เดิมในคืนที่ฝนพรำไม่ไปไหน ฝน ตกช่วยกันยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่มฉ่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ขอฝากฝนช่วยให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมาหา เรารอจนฝนซาสุดท้ายก็ว่างเปล่า
ท่อนสุดท้ายนะครับของเพลงนี้เป็นเกียรติกับพีท OverMe และ EmQuartier ของเรานะครับทุกคนช่วยกันร้องกันร้องได้ หนึ่ง สองหนึ่งสองสาม
ยังคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ ฉันคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเรายืนกันตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดเธอเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่า
น้องพีจากวง OverMe ครับผม ฝากผลงานของน้องด้วยนะครับเพลงของเขาเพราะมากนะ